สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีกล้องวงจรปิดนะครับแบบทนฝุ่นทนน้ำนะครับสามารถไว้นอกห้องนอกหมายถึงว่าเอาไว้นอกบ้านได้นะครับเครื่องนี้นะครับยี่ห้อ V Starcam นะครับรุ่น CG666 นะครับ เดี๋ยวเราเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ และนี่นะครับคืออุปกรณ์ที่มากับในกล่องนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยใช้งานง่ายๆนะครับตัวแรกเลยดีกว่านะคู่มือนะครับวิธีการติดตั้งต่างๆมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ใช้งานไม่ยากครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็นพุกเอาไว้ติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่แปลงไฟนะ ตัวนี้นะครับด้านนี้อาจจะต้องติดไปกับตัวกล้องด้วยนะครับไว้ข้างๆหรืออะไรเพราะว่าสายเนี่ยเขาทำมาตรงนี้สั้นนะเพื่อจะไว้เสียบกับตัวกล้องนะครับเสร็จแล้วก็จะมีปลั๊กนะครับยาวอยู่ประมาณสัก เมตร นิดๆนะครับเมตรนิดๆก็พอใช้งานได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูพระเอกมันเลยดีกว่านะครับอันนี้ตัวกล้องนะ V Starcam นะครับวิธีการติดตั้งของมันนะครับเราต้องให้ตัวมันคว่ำลงแบบนี้นะครับอันนี้ผม ตั้งใจมาติดในคอกเต่านะครับเพราะผมสร้างคอกเต่าอยู่ด้านหลังนี้นะครับปีกรงเนี่ยแล้วเราก็จะติดตรงนี้ไว้ในกรงนะจะได้ไปดูนะมอนิเตอร์นะครับเต่าได้อันนี้นะครับก็จะเป็นสายที่เป็นไฟเข้ามาจากตัวอะแดปเตอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วดูลักษณะของตัวเครื่องครับมีอะไรบ้างนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมีกล้องอยู่1ตัวนะอันนี้ ขนาดประมาณ3ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็จะมีเสารับสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นแบบใส่ซิมนะครับ ที่ใส่ซิมเนี่ยเพราะว่ามันสะดวกดีนะบางบ้านไม่สะดวกในการที่จะเสียบปลั๊กเราเตอร์ค้างไว้นะครับก็ใช้เป็นตัวใส่ซิมได้หรือว่าอยู่ห่างไกลสถานที่ตรงไหนที่ไม่สะดวกเอาเราเตอร์ไปเสียบนะครับก็เอาตัวนี้ไปเสียบแล้วก็ซื้อซิมใส่เข้าไปได้เลยนะครับส่วนซิมเนี่ยก็หาซิมที่แบบว่าไม่ต้องใช้ Data อะไรเยอะมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดูมันตลอดเวลาอยู่แล้วเราดูแค่ บางเวลานะครับผมก็ไปเจอซิมตัวหนึ่งมานะครับเป็นซิมของโกโม่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปรายละเอียดให้ดูนะครับซิมโกโม่ตัวนี้นะครับราคา99 บาทแล้วก็ใช้ได้10 จิกต่อปีนะครับบางคนบอก10 จิกต่อปีมันจะพอที่ไหนจากการคำนวณดูคร่าวๆของผมนะครับ10 จิกต่อปีเนี่ยคือเวลาเราเข้ามาดูเนี่ยเรา ก็ไม่ได้มาดูตลอดใช่ไหมครับแล้วข้อมูลที่มันส่งมาข้อมูลตัวจำนวนไฟล์มันขนาดมันผมคิดว่าไม่น่าจะใหญ่มากเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะพอจะดูรายละเอียดอะไรได้บ้างแล้วเราเห็น สิ่งที่เราจะดูเนี่ยมันปลอดภัยดีอยู่ดีแล้วเราก็ไม่ต้องดูต่อแล้วเราก็ปิดมันนะครับทำให้ผมว่าปีหนึ่งอ่ะ10 จิกอ่ะถ้าเอาจริงๆน่าจะพอนะครับแต่ถ้ามันไม่พอก็ไม่เป็นไรครับผมก็ ซื้อซิมใหม่มาใส่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันแค่99 บาทเท่านั้นเองจะซื้อเป็นซิมเทพตัวพันกว่าบาทมาใส่ผมว่ามันก็คงจะใช้ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลองใช้งานดูก่อนนะครับอ่ะคุณสมบัติของตัวนี้หลักๆเลยนะครับจะมีนี่เลยนะครับโทรโข่งนะครับผมชอบอันนี้มากเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเราต่อเชื่อมต่อกับมือถือแล้วมันจะมีโหมดที่เปิดเสียงไซเรนนะครับมันจะดังว้าวว้าวว้าวเลยนะตัวนี้ทำให้เวลาแบบโจรเข้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเห็นนะเราก็กดมันเลยนะครับเสียงดังเลยตกใจเลยนะครับตัวนี้แหละถือว่าเด็ดเลยนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเสาอากาศรับสัญญาณกับส่งสัญญาณของมันนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับเราเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียบการ์ดนะครับตัวของซิมนะครับแล้วก็เสียบการ์ด memory ลงไปนะครับวิธีการเสียบก็คือเข้าตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เปิดตรงนี้นะครับก็จะเห็น ช่องนะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะ ตรงข้างบนนี้นะครับก็เป็นตัวเสียบซิมนะจะใช้เป็นแบบซิมนาโนซิมเลยนะครับซิมเล็กๆเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็เป็น micro SD card นะครับเป็น SD card ใส่เข้าไปนะ memory ก็ขนาดทั่วไปครับ6428ใส่ได้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดลงไปนะครับตรงนี้ถ้าเราปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการกันน้ำไปในตัวนะครับแล้วเวลาใช้งานมันคว่ำอย่างนี้อยู่แล้วไม่มีทางเลยที่น้ำจะขึ้นไปหาวงจรข้างในได้ครับขอให้เราปิดให้มันสนิท นะครับปิดให้มันสนิทนะฮะแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับอยู่ท่านี้นะครับ ตัวนี้นะครับส่วนเรื่องการใช้งานผมลองทดสอบดูแล้วนะครับเวลาเราเข้าไปดูเนี่ยมันก็ภาพความละเอียด พอประมาณไม่ได้ถึงว่าคมมากนะครับแต่เทียบกับราคาเนี่ยผมว่าคุ้มค่าเราแค่ไว้มอนิเตอร์ดูของของเราเฉยๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวของแอปที่ใช้เนี่ยใช้ของตัว iPhone นะครับเวลาเราเชื่อมต่อแล้วอะครับมันก็จะมีโหมดต่างๆเช่นโหมดพูดคุยนะครับสามารถจะคุยผ่านเสียงได้ก็จะออกลำโพงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดฟังนะครับเราจะฟัง สิ่งที่อยู่ในกล้องก็ได้นะครับไม่ต้องพูดออกมานะครับแล้วก็จะมีเปิดเสียงไซเรนนะครับแล้วก็จะดู ไฟล์ย้อนหลังได้นะครับดูช่วงเวลาต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าคุณสมบัติครบถ้วนครับตัวนี้ในราคาไม่แพงด้วยนะใส่ซิมนะแต่ก็จะมีรุ่นที่เป็น Wi-Fi นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบการใส่ซิมเพราะอาจจะรู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายนะก็คือจะต้องเลือกไปเลยนะถ้าตัวนี้ใส่ซิมก็คือใส่ซิมอย่างเดียวไม่ใช่ว่าใส่ซิมแล้วพอเอาซิมออกไปต่อ Wi-Fi ได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับออกมาแยกกันเลยระหว่าง2รุ่นนะ ราคาก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับใครชอบแบบไหนก็เลือกจัดไปได้เลยนะครับรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ใหญ่พอสมควรนะ แต่ก็ถือว่าน่าใช้งานอยู่นะครับใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อจัดกันได้นะครับเดี๋ยวผมใช้แล้วเป็นยังไง ในอนาคตเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ งั้นสำหรับวันนี้แกะกล่องง่ายๆสบายๆลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ